คนมันรุมมันเลยสงสารเด็กหน่อยมันเป็นแต่อยู่ เด็กหน่อยคนจะไปหมองที่มันเลิศมันดีอากาศดีสนุกสนานเป็น privacy เขาอยู่แล้วเขาอารมณ์ดีน่ารักสดใสไม่ใช่ว่าเขาไปแล้วเขาแบบโดนคนรุมอะไรเงี้ยไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่า11เนี้ยคนจะเยอะมากนะครับ11เนี่ยคนจะหลายแห้งถึงเรียนเชิญ FC ทุกท่านมานะครับพี่ดิวพ่อค้าแมนพี่ดิวแกจะมาทำโชว์แกจะมาร้องเพลง เราจะมาร้องเพลง จะมาร้องเพลงแบบ ไม่บอก ซองแดนเซอร์ มีตลกมีโชว์ตลกด้วยนะจากคณะเพชรนนตุน มีโชว์พิเศษให้ FC ดูด้วยวันที่11อุ้ยหลายอย่างเลยพี่น้องโชว์พิเศษอันนี้นนไม่แบบหลายอย่างนั่นแหละ บอสรับแขกงานทั้งวันเลยถูก ผมต้องรับแขกงานเบิดมือแล้วเทิงสีอุ้มลูกเทิงสี ลูกห้องลูกไห้รีตรวจลูก เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้อยู่แล้วแต่ว่า ลูกข่อยมันกะ สงสารแหม บ่อยากเอาลูกมา ไม่อยากเอาลูกมาเรียกเรตติ้งในทางที่ผิด ถ้าคนจะมองว่าเอาลูกมาสิคนจะได้มาสอนนั่นนี่เอามาได้โพดแต่ว่าข่อยบ่ ได้คิดถึงแต่เรตติ้งบ่ได้ถึงแต่ยอดวิวแต่ข่อยนึกถึงความเป็นจริงว่า เอามาแล้ว ลูกเราจะได้ผลกระทบอะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดวันขึ้นบ้านใหม่ที่มันแบบว่าทุกอย่างสวยแล้วไม่มีขี้ฝุ่นไม่มีไรฝุ่น มีห้องแอร์อยู่เขาแล้วกับพักเข้าไปในห้องปริมาสวนเสียใจอัน ลบแดดน้ำต้นไม้ยังเห็นมันโอ้โหมัน รื้อตวนอยู่ อันนี้พูดตรงๆบางคนก็อยากว่าคือบอกลูกมาเนี่ยมือทำมันดี มือดีมันบ่อึดพี่น้องแต่ว่าขันเอามาสิมันลำบากเล็กน้อย ห้วยขันซ่าว่าเอามานี่ ขันซ่าว่าสิ ขายบัตรขายอย่างเอาลูกมาที่ล่ะ แต่ลำพังบ่มีลูกกับขายบัตรดีอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเอาลูกมาให้สิขายเดียวก็แต่ เรามีความเป็น ห่วงลูก แม่ส้มตำเหลือไหม อยากกินส้มตำตำอะไรแซ่บๆแม่ตำอะไรมาก็ได้ ได้อะไร ชอบมากแม่ปูนาอีกปูนา ฝั่งไหนมันแจงฝั่งไหนมันสว่างฝั่งไหนบ้าง กล่องบ่มีฟิลเตอร์กับสิแหลกเอ็นเนี่ยพี่น้องกับสิแหลกเกินจริงกันไว้กับสร้างมันชีวิตจริงเฮา แหลกก็ตัวจริงไหมในกล่องไหม ก๋วยเตี๋ยว มักพริกลูกโดดจ้า <laughs> นี่นะครับ เอามานี่เอาลูกบ้านเดี๋ยวแวนมวนได้พี่น้องเอาลูกบ้านเดี๋ยวเอาเพิ่นมาลำบากให้ลูกเอาลูกเข้ามาลำบากซื้อ ให้มันแหลกมันทัวมันเลือดประเสริฐสีก่อน มีโชว์ตลกจากเพชรนวลตุ่น บอดเราบูดถูกทุกอย่างเลยค่ะ ผมบอกผมใจตองแล้ว คันได้พูดใจตองแล้ว ขอบคุณนะครับผมลงทานบะหมี่หมูกรอบ200ชาม โอ้เยอะอยู่เดี๋ยวผมโพสทีเดียว ลอดช่องสิงคโปร์150กระปุกเคฟเย็น100ชิ้นบ้านฮักยูริโอ้มาโพสเถอะ โพสก่อน เดี๋ยวโพสก่อนพี่น้อง โพสลงเฟซก่อนนะว่ามีใครมาโอ้ยลงทานเยอะมากโอ้ยบอกไม่ ว่าสิบออันนี้แล้วก็ได้
น้ำหนักขึ้นไหมเนี่ย
วันที่11กุมภาพันธ์ สนับสนุนโรงทาน งานบวงสรวงเช้า โพสก่อน ขอบคุณผลก่อน มาพริกค่ะมาพริกย่างบอกพี่ย่างบอกพริกย่าง <coughs> บอกพริกย่าง เบนเอาเลยลูก น้องปี น้องปีสู้ๆโอ้ยเนาะ พี่เผาได้เนี่ยเนาะเพิ่น โอ้มันในโชคดีว่าเพิ่นมาทันมันปิดบ้านปิดร้าน มาทันไม่ทันปิดร้าน <coughs> น้ำปลานิดนึง น้ำปลานิดหน่อย น้ำตาล
มาพักกับพี่รถ
เบนเธอกินผักเด้อเอาเธอคือหลายพิเศษป่ะนะ
เจ้าพิเศษ พระเอก
ลงทานยังมาเศร้าเด้อยังมาแรงมาไม่ลงทานเด้อยังมาแรงมีแต่หมอลำ ยังมาแรงมีแต่หมอลำบึมบัม
ซื้อกินเองเด้อ
ยังมาแรงซื้อกันเองยังมาเศร้ากับพ่อเมียกินอยู่ละ แต่ว่าได้แจกเขาเด้อ เพราะว่ามันอย่างคนมาหลาย มาพะเยาม่วนบอดม่วนกว่าเจ้าม่วนขนาด ม่วนปลาล่ำปลาเหลือ
เชื่อแต่
อร่อย น้องปี <coughs> น้องสัมมาปี มือนี้ว่างหนึ่งวันพี่น้อง บ่ได้ว่างดอก ตั้งใจพักหายใจซื้อๆมาแตะลำปางไอ้มาแตะพะเยาขันมีงานต่อมือเนี่ยก็เป็นเฮ็ดอยู่ได้มือเนี่ยบ่ค่อยก็ได้เป็นเฮ็ดอยู่ คือสิมวนเนาะ กรุงเทพพะเยาพะเยากลับไปกรุงเทพสิเลิศดีว่ะ
ผมตื่นขึ้นปวดเอวบางจังนอนหาไหนบ่
เธอจะยงสิ หัวไปอยู่ในหลังตีผุนเธอนอนนั่น
มานี่ปวด
แม่เลิศมากตำมะรง ปลาทูปลา ขอบคุณจ้า11เดือนแม่11ที่ไม่งานแล้วเนี่ยที่มาแรงใส่เสียงตึมต่ำเลย บอก
เมื่อวานก็มีมาจาก เรโนมา
หรอ
แกบอกจะมาขายที่บางแสนแต่แกเป็นคนเมือง
อืม
จะขายที่บอกบอสบิ๊กพื้นที่ให้แม่หน่อยเด้อ เป็น FC มันว่า
<laughs> หมอ ก็เลยเป็นหมองประสานงานหมองนี่ผู้ใดอยากขายที่มาขายคุณแม่หมองนี่
FC เยอะมา
ตำหูน้อง
ต้องอันนี้นะผมเป็น
แม่อันนี้แม่อันนี้ที่ใครอยากตัวเนี้ย ข้างหลังนี่ เพิ่นปลูกเขาได้ไหมผู้ใดนี่
อันนี้ของแม่
โอ้บัตรห้าอัน
ไอ้เสาขาวๆน้อยๆ
<coughs>
ของไทยบ้านเฮานี่
อ๋อบัตรห้าอันสมมตินะอนาคตบ้านย่าไม่ได้ปลูกเขาปลูกยังแม่หรือปลูกตลอดอยู่
ก็แล้วแต่ว่า
สมมติว่า
มีน้ำบ่มีน้ำ
สมมติปีข้างอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนาะถ้าเกิดบ้านมันเสร็จแบบเพื่อได้สถานที่มองนี่แบบช่วงประเทศเขาเห็นยังแม่ ว่าที่เศร้าแบบว่าเป็นหมองตั้งงานหมอลำเฉพาะจักมือสองมือสินะเพราะว่าข้างเทิงมีหมองตั้งแล้วแม่มันแง่หมดแล้วเต็มหมดแล้ว
แต่ว่ามันก็มีทางลงอยู่เนาะ
ใช่หมายถึงอนาคตแม่ปุระปีหน้าปีฮือปุระถ้ามันเรียบร้อยหมดทุกอย่าง เนาะ โอเคบอกไว้ก่อนนะ
จ้า
เพื่อได้สถานที่คุณแม่เราพี่น้อง
โอ้หอมหลัง
แม่นเบอร์หลักของไทยบ้านของชุมชนอยู่
แสดงว่ามันนี่นั่นมาถามใครเขา
โอ้ย
ปุ๋ย
เสาแต่นั้นยังว่า
สอบปุ๋ย สอบอยู่
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
ท่ง
มองท่งอะล่ะมองท่งอะล่ะ ตำมะรุ่ง ตำมะรุ่งจ้าตำมะรุ่งปูปลาร้าจ้านี่ไง ตำมะรุ่งปูปลาร้า กับก๋วยเตี๋ยวพะนะ ตำมะรุ่งปูปลาร้ากับก๋วยเตี๋ยวพะนะ
มันบ่เข้ากันดิ
กระจังมา
ต้องเผ็ดต้องร้อน
ก็เลยมาอยู่นี่ละ ถึงถอนถึงปลู เลือดน้ำ ครับ
ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
พี่จุนอะไรอ่ะ คู่รัก AK มาบ่ครับพะนะ AK คือไผ
ฉันดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้
ใครคือ AK
เธอเข้ามา
แอนกายบ่
แอนกายบอก
กใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้
สรุปแอนกายหรือแอนจู
ถ้าหากมีเวทมนต์
บักโจกับโทษมา บักห้านี่มึงมาหามากัน นักร้องกูเด้อ ต้องหาบักโจกัน ซึ่งนี่มาหามากันมาหาจีบกับดอกซื้อ
โลกของฉันใน
อืม
มันช่างดูเงียบเหงา
<coughs>
ไม่มีเธอ
กูรับสายปะเนี่ย
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดิน
สรุปแอนนี้มักสกายหรือมาบักโจ
เราได้อยู่ด้วยกัน
ไปทางเหนือก็กินข้าวซอย น้ำข้าวซอยอร่อยอร่อยเมื่อวานพี่กินอยู่เซ็นทรัลเชียงราย
คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้า
ป้าดเบ็นก๋วยเตี๋ยวกับอันกับปูดองไหม
จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
อืม
บ่บ้านอยู่ก้นมันหรอก
มังหยำเลย
หลานตัวเมียมัน
นี่บอกเพลงไหนนี่
แก่แล้ว
นี่เดี๋ยว
เงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบ
ข้าวเหนียวจำไหม
เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
ข้าวเหนียวจำไหมพี่น้อง
หากมีเวทมนต์จะเส
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นทำยังไงนะพี่น้องมาดู
เดินไปช้าๆให้เรา
โทษถามแบบนี้เนี่ยพะนะ
ด้วยกัน
ร้านนี้มันซื้อก๋วยเตี๋ยวอย่างมันซื้อเจ้าของร้านอย่าง
ตัวของแต่ละ